สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ วันนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีเมษปรับปังรับเฮงปีหกเจ็ดจะมีเรื่องอะไรกันบ้างเนาะ มาดูไพ่ Bliss by Buddha ของพี่เนาะ ร่วมกับไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นมาดูเรื่องการงานกัน เท่าที่ดู ภาพรวมเลยนะ คุณมีข่าวดีแน่นอน ดีมากด้วย คือน่าจะได้โชคลาภจากการทำงาน การเรียนหรือการทำงานจะประสบความสำเร็จเห็นปะ บางท่านอาจจะเรื่องการเรียน การได้ศึกษาอะไรอย่างหนึ่งจะประสบความสำเร็จเนี่ย ขึ้นมาเลย แต่คืออยากให้คุณแนะนำนิดนึงว่าให้คุณโฟกัส ให้มาก ให้ control ทุกอย่างให้ดีในแผนที่คุณวางไว้อะ เออ พยายามควบคุมวางแผนให้ดี เนอะ เพราะว่ามันใกล้จะเป็นช่วงสุดท้ายที่คุณจะสำเร็จแล้ว เออ อย่าชะล่าใจนิดเดียว คือไม่ได้ว่าเสียนะ คือจริงๆจะสำเร็จ แต่อยากให้อย่าหลุดโฟกัสไป เนาะ เจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะคะ ดีงาม แต่มันจะมีเรื่องปัญหาสุขภาพที่น่าจะเกิดได้หลายอย่างมากเลย ขึ้นมาเตือนเลยว่า งานสำเร็จแน่ปังรุ่งโรจน์ แต่ว่าสุขภาพเนี่ย น่ากังวล คุณจะแบบเครียดนะ เข้าใจ มันตั้งใจมากใช่ป่ะ มันก็จะเครียด พักผ่อนน้อย เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องอันเนี้ยน้ำในหูไม่เท่ากัน บ้านหมุนเวียนหัว ล้มกระทันหันเนี่ย อันเนี้ยดูแล้วอะต้องระวัง อย่าทำอะไรรีบร้อนเกินไป เออ อย่าเดิน รีบวิ่งรีบอะไรไม่เอาเลยนะ เดินหรือลุกให้ช้าๆ ใจเย็นๆ ตอนนี้ใส่ใจสุขภาพด้วย เนาะ แล้วก็ ถ้าดีนะ พี่กำลังมองว่าเทพเจ้าแห่งน้ำไปในที่ที่มีน้ำ ไปขอพรก็ได้ค่ะ พระแม่ธรณีพระแม่คงคา เนอะ หรือฟังเสียงน้ำอ่ะ เออ หรือไปในที่ที่มีน้ำ แบบว่าพักผ่อนบ้าง ถูกไหม เออ บางทีต้องรีแลกซ์ด้วย มันจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบา พี่กำลังมองนะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆ ตรงเนี้ย จะช่วยชาวเมษ แต่งานปังนะ ระวังเรื่องแค่สุขภาพ ห่วงแค่นี้เลย เออ ตั้งใจไปลูกแต่ให้เต็มที่นะ งานการที่ทำอะไรที่ตั้งใจไว้ตั้งใจให้เต็มร้อยไปเลย โฟกัสให้เต็มร้อยไปเลย แต่ว่าสุขภาพก็ต้องนิดนึงด้วยนะคะ อย่างที่เตือนแนะนำไปลองไปปรับดูเนาะ ชาวเมษนะคะ จะได้ ได้เฮงกันในปีหกเจ็ดเนาะ ต่อมามาเรื่องการความรักความรักเมื่อกี้การงานไปแล้ว อ่า มาดูไพ่พี่ต่อเนาะ ความรัก จากไพ่ ของพี่เนาะ โดยรวมมันมันมี สถานการณ์ มันดูเรียบเรียบ เออ มันแบบว่ายังไงเดียมันก็ คือนิ่งๆ แล้วก็มี ผันแปรด้วย มีอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลง แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะ เออ แล้วก็มีในเนี้ยมีทั้งแบบ คนที่ชายรักชายหญิงรักหญิง หรือเป็นรักข้างเดียวรักไม่สมหวัง อืม ชาวชาวเมษนะ อืม คือ ความรักของเมษตอนนี้ดูแล้วว่ามันต้องมีอุปสรรค เออ มัน มันจะต้องมีอะไรมาขัดนิดนึง มันไม่ได้เรียบง่ายอ่ะ เออ เพราะ คุณเหมือนจะต้องความรักมันต้อง ฝ่าฟันต่อสู้ เออ หรือบางทีไม่ได้ ไม่ได้เจอรักครั้งเดียวอะค่ะ ประมาณเนี้ย เหมือนจะต้องมี รักครั้งใหม่ คุณจะไม่ได้สมหวังในรักครั้งแรกประมาณนั้นน่ะ อืม ดังนั้นเนี่ย ช่วงนี้คุณควรจะต้องสงบ รักตัวเองให้มาก เออ เป็นตัวของตัวเอง มั่นใจในตัวเอง เนาะ แล้วก็คุณจะ จะมีเสน่ห์ มากขึ้น เออ ถ้าคุณมั่นใจเป็นตัวของตัวเอง เรื่องความรักไว้ก่อน แต่ว่า คือยังไงอะ อยากให้ทุกอย่าง รักตัวเอง มั่นใจในตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเอง เดิน ไม่ว่าอะไรจะเกิด มันคือต้องเกิดถูกปะ เออ เพราะความรักคุณมันมีอุปสรรค ถ้าบางคนต้องเลิกก็คือเลิก แต่ถ้าบางคนเป็นโสดก็จะได้เจอ คือมันอยู่แต่ละช่วงเวลาเนาะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่แค่ให้คุณรักตัวเอง มั่นใจในตัวเอง เพราะชาวเมษจะมีเสน่ห์ของตัวเองอยู่แล้วอะ เออ ดังนั้นเนี่ย ใช้ความเป็นตัวของตัวเอง แล้วความรักมันจะเข้ามา เออ มันจะสุขสมหวัง เนอะ แค่ปรับเรื่องนี้ รับรอง เรื่องความรักจะดีขึ้น มันจะมีคนเข้ามาเองนะ บางทีอย่าไป แบกอะไรเยอะอย่าอย่าไปทรมานตัวเองอ่ะอืมอย่าไปเหนื่อย อะไรที่ไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะ พี่คิดอย่างนี้เนาะขอให้น้องชาวเมษลองพิจารณาเรื่องนี้ดูนะคะ ความรักมันจะได้สมหวังสักทีเนอะ มา ดูไพ่แนะนำกัน ไพ่แนะนำขึ้นดาวจันทร์เลย ปะ คือดาวจันทร์เป็นดาวที่มีเสน่ห์เป็นคนที่น่ารักเป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนดูดีอยู่แล้วจริงปะ ไพ่พระจันทร์มาขึ้นมาบอกตัวตนเลยเนาะ แต่ไพ่พระอาทิตย์ ก็ขึ้นมาด้วยเหมือนกันคือกำลังจะพูดว่า คนเรามันต้องมีทั้งดาวจันทร์ทั้งดาวพระอาทิตย์นะ แต่คุณจะเลือกใช้ให้ถูกว่าเวลาไหนที่คุณควรจะเข้มแข็งเวลาไหนที่คุณควรจะอ่อนโยนเข้าใจปะเออแล้วมันจะมีเสน่ห์ในตัวเองอะ เออประมาณนี้ นะคะใช้สิ่งที่มีในตัวเองให้ถูกต้องและมันจะ มันจะดีอ่ะเออ เนี่ยและพระเพลิงขึ้นอีกโอ้โหพระเพลิงก็คือแบบว่า คุณก็พบว่าราศีเมษเป็นราศีไฟถูกปะ คุณเป็นไฟที่แรงที่สุดแล้วอ่ะ เป็นแม่ธาตุอ่ะ ดังนั้นขึ้นพระเพลิงมาใช่ เพราะว่าคุณเป็นไฟที่ร้อนมากดังนั้นเนี่ย ระวังตัวเองเรื่องของการใช้อารมณ์เห็นปะ อย่า อย่าทำอะไรที่มันเกินไป เออที่พี่พูดไงว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์มันต้องรู้จักใช้ว่าตอนไหนเหมาะสม เนอะพระเพลิงขึ้นมาเตือนว่าอย่า อย่าเยอะไปนะอย่าใช้อย่าใช้อารมณ์ ตัดสินอะไรนะคะ เนี่ยไพ่องค์พ่อก็ขึ้น ว่าให้ฝึกสมาธิเห็นปะ ฝึกจิตควบคุมตัวเอง เนี่ยแหละถ้าคุณควบคุมมันได้ว่าคุณจะทำแบบไหนเหมาะเหมาะสมอะ มันจะดีกับตัวคุณเลยชาวเมษอะ ทุกเรื่องเนี่ยและไพ่ summer ขึ้นเลยเห็นปะไพ่พี่ก็คือ summer คือ ฤดูร้อนที่ดีงามถูกปะทุกคนก็ชอบฤดูร้อนเพราะมันเป็นอะไรที่ สว่างไสวสดใส เป็นฤดูกาลที่เก็บเกี่ยว สิ่งดีๆเนาะ อืมดังนั้นชาวเมษไปลองปรับดูนะคะ last quarter เห็นปะมันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเห็นปะที่คุณจะต้องปรับเนี่ยไหมเพราะว่ามันจะเป็นสิ้นปีเนาะอืม ปรับ มันใกล้ที่คุณจะไง สำเร็จนะคะเลขสิบเอ็ดมาอีกแล้วสิบเอ็ด day สิบเอ็ด week ถ้าคุณยิ่งปรับเร็วคุณจะได้เจอเร็วนะคะ คติธรรมของพระพุทธเจ้าก็คืออย่ารำพึงถึงความหลังอย่ามัวหวังถึงอนาคต เนอะก็อย่าเพ้อเจ้อเห็นปะบางครั้ง อย่าเอาอดีตหรือเอาอนาคตมาตัดสินตัวเรามากเกินไปนะคะ ตรงอยู่กับปัจจุบันเห็นปะ ทำอะไร ต้องใช้ใจชั่งใจ ให้ดี ตรึกตรองให้ดีนะคะ อคติหมายถึงว่าอย่า บางครั้งบางเรื่อง เราเข้าข้างตัวเองมากไป อืม หรือเอาความคิดของเราไปตัดสินทุกเรื่องมันไม่ถูกนะคะ ดังนั้นนี่แหละท่านถึงบอกว่าให้ฝึก ฝึก ทำจิตใจให้ดี ไม่โอนเอียง นะ แล้วคุณจะเลือกทางที่ถูกได้ค่ะ ชาวเมษเนาะ หวังว่าชาวเมษจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานและความรัก ถ้าคุณปรับเปลี่ยนมันนะ ในสิ่งที่ ไม่ดีทิ้งออกไป และทำแต่เรื่องดีนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาตลอดนะคะ ฝากกดแชร์และฝากกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ